สวัสดีท่านผู้เจริญ อืม มีเสียงขลุ่ยแว่วมากับสายลม
พี่เข้ากรรมเรื่องเพลงอะไรฮะ เศร้าจัง อยากฟังเพลงอะไรขอได้นะ เพลงอะไรดีนะ อ้อ ขอเพลง Hotel California โอ้ เพลงนี้ยังไม่เคยแกะเลย Rock Bottom ล่ะ ของ ยู เอฟ โอ เอาเพลงไทยสิ เพลงไทยเหรอ ผู้สาวขาเลาะ อืม แต่ละเพลง
เด็กๆมากันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
วันนี้ไม่พูดอะไรมาก ไปดูเรื่องมโนธาตุต่อจากคราวที่แล้วกันเลย
พุทธมโนธาตุอยู่ในอวกาศทุกหนทุกแห่ง ทั้งในที่มืดที่แจ้งทุกหนทุกแห่ง วัตถุธาตุทั้งหลาย เป็นธาตุที่ไม่เคยตายไม่เคยสูญหายเพราะไม่มีตัวอุปาทานในความดีความชั่วหลงเมามัวเพราะความรู้ไม่มีอวิชชาตัวสำคัญนี้มันเกิดจากที่ไม่มีประสบการณ์เราต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญปฏิบัติให้ชำนาญแล้วจะนิพพานเออ วิตรมโนธาตุอยู่ในอวกาศทุกหนทุกแห่ง ทั้งในที่มืดที่แจ้งทุกหนทุกแห่ง วัตถุธาตุทั้งหลาย ทั้งหลายเป็นธาตุที่ไม่เคยตายไม่เคยสูญหายเพราะไม่มีตัวอุปทานในความดีความชั่วหลงเมามัวเพราะความรู้ไม่มีวิชาตัวสำคัญนี้มันเกิดจากที่ไม่มีประสบการณ์เราต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญปฏิบัติให้ชำนาญแล้วจะนิพพานเออ ศึกษาให้เชี่ยวชาญปฏิบัติให้ชำนาญแล้วจะนิพพานเออ แล้วจะนิพพานเออ มโนธาตุแฝงอยู่ในธาตุสี่จุดหนึ่งก้อนเดินปรุงแต่งหมักหมม ธาตุสี่หมักหมมเป็นโคลนตมมันน่าอภิรมย์ของจิตวิญญาณมันเสกขยะทิ้งไว้ไม่นานเชื้อราแบคทีเรียเกิดตามไม่มีมันดาเกิดเองจะพลัดจะผลูมาเริ่มมีขันธ์ห้าชื่อว่าสัตว์ตามคัมภีร์สัตว์ไม้ถึงลงมีกามา มโนธาตุจุดมาลงมีกามาจึงเรียกว่าสัตว์มันตัวผู้ตัวเมียที่เป็นสัตว์ พูดให้ชัดๆคือกำลังลุ่มหลงกามาสองพสัตว์ทั้งหลายไม่ต่างกันนัก เสพของมมมักมักทาสีมายามันคือกิเลสตัณหาปรุงแต่งธาตุสี่มาเสพเล่นกันงมงาย เมื่อจิตคิดได้ก็เบื่อหน่ายหาทางออกให้ได้พระท่านสอนวิธี เราต้องตั้งความเพียรเต็มที่เพื่อให้ได้ดีที่ซึ่งนิพพานคือบ้านเดิม สัตว์ไม้ถึงลงในกามา มโนธาตุจุดมาลงในกามาจึงเรียกว่าสัตว์มันตัวผู้ตัวเมียที่แต่สัตว์ พูดให้ชัดๆคือกำลังลุ่มหลงกามาสอมพสัตว์ทั้งหลายไม่ต่างกันนัก เสพของมงมักมักทาสีมายามันคือกิเลสตัณหาปรุงแต่งทาสีมาเสพเล่นกันงมงายเมื่อจิตคิดได้ก็เบื่อหน่ายหาทางออกให้ได้พระท่านสอนวิธี เราต้องตั้งความเพียรเต็มที่เพื่อให้ได้ดีที่ซึ่งนิพพานคือบ้านเดิม เมื่อได้ที่ได้เบื่อหน่าย หาทางออกให้ได้พระท่านสอนวิธี เราต้องตั้งความเพียรเต็มที่เพื่อให้ได้ดีที่ซึ่งนิพพานคือบ้านเดิม
ในเนื้อหาทั้งสองเพลงนี้ ก็จะพูดถึงมโนธาตุ อันเป็นต้นธาตุต้นธรรมของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย เมื่อธาตุสี่ปรุงแต่งกันหมักหมมกัน เกิดเป็นงวนดิน มโนธาตุที่ซึมซับอยู่ในธาตุสี่นั้น ก็รับรู้ยินดีกับรูปรสกลิ่นเสียงในธาตุสี่ที่กำลังปรุงแต่งกัน ความรู้สึกอภิรมย์ยินดีนั้นมันก็คือกิเลสที่ผุดขึ้นในจิตวิญญาณของมโนธาตุนั่นเอง จึงได้ปฏิสนธิกำเนิดเป็นสัตว์ในทันที เหมือนเศษขยะหมักหมมกัน ก็จะมีเชื้อราแบคทีเรียเกิดขึ้นมาได้เอง โดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ มันเกิดเองเป็นเองแบบนั้นแหละ จิตวิญญาณธาตุแรกมันจุติกันแบบนั้น จะพลัดจะผลูมาเอง เคยเห็นหมาแมวมันติดสัตว์กันไหม
เคยขอรับ
นั่นแหละ คำว่าสัตว์หมายถึงอาการที่ลุ่มหลงในกามตัณหา อยากเสพในกามราคะ มโนธาตุที่ติดใจหลงไหลในการเสพกาม นั่นคืออาการติดสัตว์ เมื่อติดสัตว์ก็ถือว่าได้กำเนิดเป็นสัตว์แล้วนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา อืม มันเป็นอย่างนี้ รวมทั้งพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ ฮ่าฮ่าเติด
ในแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์พุทธองค์ท่านสอนไว้แค่สองสิ่ง มีรูปและนามตามความจริง มีสองสิ่งเที่ยงแท้ในโลกา รูปและนามปรุงแต่งเป็นสรรพสัตว์มีการจัดภพภูมิไปตามยถา เพราะกิเลสแต่ภูมิที่นำพามีตัณหาแตกต่างกันไปในสากล มีการเกิดตั้งอยู่แล้วดับไป มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยถา มีความสุขและทุกข์ตลอดเวลากรรมนำพาให้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป มีสามภพเปลี่ยนกันไปไม่รู้จบ มีกามภพเป็นของสัตว์กิเลสนา รูปภพของจิตติดกายะรูปภพนั้นนาหาตัวไม่มี เมื่อจิตเรายังติดในสิ่งอยากเราจงทราบว่าจิตกามตัณหานา เสพรูปรสกลิ่นเสียงตลอดมาเป็นมายาธาตุอารมณ์ทุกสมใจ จิตเพ่งรูปธาตุนั้นมันไม่ผิด เป็นนิมิตเกิดที่ใจเราเจ้าของ แต่ถ้าใจยึดติดเฝ้าจับจองกิเลสย้องว่าของเราเศร้าทันที รูปผ่านก็เพ่งจิตในที่ว่าง แสงสว่างลงฟ้านภากา อย่ายึดถืออารมณ์นั้นเด็ดขาดเพราะอาจเป็นพรหมลูกฟ้าตลอดไป มีการเกิดตั้งอยู่แล้วดับไป มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยถา มีความสุขและทุกข์ตลอดเวลากรรมนำพาให้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป มีสามภพเปลี่ยนกันไปไม่รู้จบ มีกามภพเป็นของสัตว์กิเลสนา รูปภพของจิตติดกายะรูปภพนั้นนาหาตัวไม่มีเมื่อจิตเรายังติดในสิ่งหยาบ เราจงทราบว่าจิตกามตัณหานา รูปภพของจิตติดกายะรูปภพนั้นนาหาตัวไม่มี เมื่อจิตเรายังติดในสิ่งหยาบเราจงทราบว่าจิตกามตัณหานา เสพรูปรสกลิ่นเสียงตลอดมาเป็นมายาธาอารมณ์ทุกสมใจ จิตเพ่งรูปท่านั้นมันไม่ผิด เป็นนิมิตเกิดที่ใจเราเจ้าของ แต่ถ้าใจยึดติดเฝ้าจับจองกิเลสยอมว่าของเราเศร้าทันที รูปพานก็เพ่งจิตในที่ว่างแสงสว่างลมฟ้านับอากาศอย่ายึดถืออารมณ์นั้นเด็ดขาดก็อาจเป็นพรหมลูกฟ้าตลอดไป
อืม ตามเพลงที่เขาว่านั่นแหละ เมื่อเกิดมาแล้วก็เวียนเกิดเวียนตายกันไปในสามภพ กามภพคือภพที่ยังเสพกามราคะอยู่ รูปภพคือภพที่เสพในกสิณในจิตสมาธิต่างๆ อรูปภพ คือเสพในองค์ฌานที่ไม่มีรูป เช่นแสงสว่างความว่างและอารมณ์ในจิตใจตน เอาแค่นี้ก่อนนะ วันหลังค่อยมาเล่าต่อ
ทำไมบอกว่าวันหลังฮะ ไม่ใช่วันหน้าเหรอฮะ
อืม ไอ้นี่ถามดี ที่บอกว่าวันหน้าก็เพราะเราเดินไปข้างหน้าละสิ ถ้าบอกว่าวันหลังก็หมายถึงว่า วันนี้มาถึงก่อน วันต่อๆไปข้างหน้ามันมาถึงทีหลังนะสิ ฮ่าฮ่าเติด
อายุยืนยาวนะมีวันนาที่ผ่องใสสุขดีเรื่อยไปเพื่อให้แข็งแรงทนชีวิตไม่อับจนให้รอดพ้นหมู่ภัยผ่านกิเลสเอาสารถึงนิพพานเป็นสุขเอ่ยอายุ วันโน สุขังพลังพลัง อายุวันโนสุขังพลัง
สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์